สวัสดีครับ Le français de Chalermkiat Mina ในวันนี้จะพูดถึง Le participe présent นะ Le participe présent นั้นก็เป็นโหมดหรือเป็นมาลา หมายถึงว่าเป็นรูปแบบหนึ่งของ verb นะครับ ที่ทำหน้าที่บางสิ่งบางอย่าง เรามาดูวิธีการผันนะครับ Le participe présent se forme à partir de la première personne du pluriel du présent อันนี้อาจจะพูดเร็วนะครับ ก็คือพูดง่ายๆเราจะผันกริยาให้เป็น participe présent นั้น เราจะต้องเริ่มต้นนะครับ ในการเริ่มต้นจาก หาสรรพนามประธานบุรุษที่1พหูพจน์นะฮะ première personne ก็คือบุรุษที่1นะครับ pluriel พหูพจน์ของปัจจุบันกาลก็คือ nous นั่นเอง หากริยาที่ผันกับ nous ตั้งนะครับ On retire la fin ons เราก็ นำส่วนท้ายออกไป กริยาที่ผันนะฮะ เสร็จแล้ว on la remplace เราก็แทนที่ด้วย terminaison ส่วนหางคือ ant เข้าไป ยกตัวอย่างนะครับ เช่น nous dansons นะครับ เราเต้นรำเนี่ย เราก็ตัด ons ทิ้งนะฮะ ons เนี่ยเราตัดทิ้ง เราก็จะได้ว่า dansons นะครับ dansons อีกตัวหนึ่งนั้น เราจะสังเกตว่า nous nageons พวกเราว่ายน้ำเนี่ย nageons เนี่ยก็มีพิเศษหน่อยเพราะว่าธรรมดาเนี่ยเขาไม่มีตัว e นะครับ แต่ว่าด้วยหลักการออกเสียงตัว j ตามด้วยตัว o เนี่ยเขาจะออกเสียงเป็น go ดังนั้นเพื่อจะให้ตัว j ออกเสียงเป็น j เนี่ยเขาจึงต้องเติมตัว e เข้าไป ก็จะเป็น nageons นะครับ nageons ซึ่งกริยาตัวนี้เราจะเจอมากในคำว่า manger นะครับ ก็จะผันเป็น présent กับ nous เราจะได้ว่า nous แล้วก็ mangeons นะเสร็จแล้วเมื่อเป็น participe présent ก็จะเป็น mangeons เติม ant แต่ว่าต้องมี e อยู่ตรงกลางด้วยนะฮะ อันนี้ก็คือ ตัวพิเศษหน่อยหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าเขาใช้งานอย่างไร participe présent มีหลายหน้าที่นะครับ หน้าที่แรกก็คือ il peut avoir une valeur d'une subordonnée relative ก็คือ il peut นะฮะ il แล้วก็ peut avoir une valeur นะครับ valeur ก็คืออาจจะมีหน้าที่นะครับ d'une subordonnée นะ subordonnée relative ก็พูดง่ายๆคือทำหน้าที่เป็นประธานเป็นสรรพนามที่เราเรียกว่าประพันธสรรพนาม ที่ในภาษาฝรั่งเศสเราจะเจอคำว่า qui que dont où lequel อะไรพวกนั้นนะฮะ ดูตัวอย่างนะครับ เรา remplacer les mots soulignés par un participe présent นะครับ เราลองแทนที่คำที่เราขีดเส้นใต้นะครับ โดยการใช้ un participe présent นะครับ การใช้ par แล้วก็ un นะครับ participe ก็เป็น présent เรามาดูแบบฝึกหัดหรือตัวอย่างของเรานะครับ ประโยคที่ 1 C'est un signe qui représente la liberté อันนี้ก็คือสัญลักษณ์ที่เป็นตัวแทนหรือเสนอนำเสนอแทนกับเรื่องของเสรีภาพนะครับ อันนี้เราทำให้เป็น participe présent เราจะได้ว่า c'est un signe représentant นะฮะ la liberté สังเกตนะครับเราใช้ représentant la liberté เราก็จะได้ว่า c'est un signe c'est un signe นะฮะแล้วก็เป็น représentant นะครับ représentant la liberté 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 ก็คือเสรีภาพนะครับสัญลักษณ์เสรีภาพ สังเกตนะฮะจากประโยคเดิมที่เป็นประโยคความซ้อนหน่อยหนึ่งนะฮะมี qui เราก็มาเปลี่ยนให้เป็นประโยคใจความเดียว เราใช้ participe présent เข้าไปนะครับ อันที่สอง Comment s'appelle la fille qui porte des lunettes noires ก็คือผู้หญิงเด็กผู้หญิงที่ใส่แว่นตาสีดำมีชื่อว่าอย่างไร เราก็จะได้ว่า Comment s'appelle la fille portant นะครับ des lunettes noires ครับ ก็คือเราก็ได้ว่า comment นะฮะ Comment s'appelle นะครับ Comment s'appelle la fille นะฮะ portant นะฮะ portant des lunettes noires ครับอันนี้ก็คือ participe présent นะครับ เราก็จะได้โดยใช้คำว่า portant นะครับ ต่อไป la femme qui danse avec Marc et Nathalie ผู้หญิงที่เต้นรำอยู่กับมาร์คนั้นเป็นชื่อว่านาตาลีใช่ไหมหรือเป็นนาตาลีใช่ไหม เราก็ได้ว่า la femme แล้วก็เป็น dansant นะ dansant avec Marc et Nathalie นะ et Nathalie นะครับ เราก็จะได้ประโยคว่า la femme la femme แปลว่าผู้หญิงนะครับ แล้วก็เป็น dansant dansant avec Marc et นาตาลีครับ ต่อไปนะครับอีกประโยคหนึ่ง Voilà un enfant qui pleure tout le temps นั่นคือเด็กที่ร้องไห้ตลอดเวลาเลย เราก็จะได้ว่า voilà voilà แล้วก็เป็น un enfant แล้วก็ pleurant นะ tout le temps ครับ ก็คือจาก qui pleure ร้องไห้ก็เป็น pleurant tout le temps เราก็จะได้ว่า voilà voilà นะครับ เสร็จแล้วก็เป็น un voilà แล้วก็เป็น un enfant un enfant นะครับ แล้วก็เป็น pleurant นะครับ pleurant แล้วเป็น tout le temps นะครับ tout le temps Je veux connaître la femme qui chante dans ce café ฉันอยากจะรู้จักผู้หญิงที่ร้องเพลงนะ ในร้านกาแฟ นะ Je veux connaître la femme แล้วก็เป็น chantant นะครับ chantant dans ce café นะครับ เราก็เปลี่ยนจาก qui chante เป็น chantant แล้วเราก็ลองดูประโยคก็จะบอกว่า je veux นะ je veux แล้วก็เป็น connaître je veux connaître la femme แล้วก็เป็น chantant นะครับ chantant dans ce café café คือร้านกาแฟนะครับ Nous voudrions une chambre qui donne sur la mer นะครับ เราต้องการห้องที่หันไปสู่ทะเลนะครับ เราก็ลองดูว่า Nous voudrions une chambre donnant sur la mer นะครับ เราก็จะได้ว่า nous voudrions une chambre แล้วก็ donnant sur la mer ครับ ก็จะได้ว่า nous แล้วก็ voudrions นะครับ nous voudrions une chambre แล้วก็เป็น donnant sur la mer ครับ ลองดูอีกประโยคนึงนะครับ Les élèves qui ont volé des livres de la bibliothèque seront punis นะครับ เราจะได้ว่า les élèves qui ont volé des livres de la bibliothèque seront punis นะครับ Les élèves แล้วก็เป็นเด็กๆที่ขโมยหนังสือจากห้องสมุดนั้นจะถูกลงโทษนะ volant นะ des livres de la bibliothèque Seront punis นะครับในที่นี้เราก็เปลี่ยนจาก qui ont volé ที่ได้ขโมยนะครับเป็น volant นะครับ volant ก็เป็นว่า les élèves les แล้วก็ élèves แล้วก็เป็น volant นะ volant เลย แล้วก็ des livres de la ห้องสมุดนะครับ เราก็เสียงว่า bibliothèque นะ bibliothèque seront punies นะครับ จะถูกลงโทษ อันนี้คือ participe présent ของวันนี้นะครับ